ได้ปืนแล้ว
โอ้มีตัวลงกับผมมาลุง ผมว่าเขาน่าจะใส่ผมแล้ว หวังว่าจะไม่เห็นผมนะ โอ้โหลุงจะตายแล้ว <coughs> โดนร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ดึงไว้นะผมไปดึงก่อน
Team Wipeout.
ไม่ทันเลย ว่าแล้วผมก็ว่าทำไม
ชิปชิป ขอชิปหน่อย
อยู่ที่ลุงพลครับ
มาเลย
แม่ชิดอยู่เนี่ย
อยู่นี่แหละ
Double kill.
เท้าขึ้นเนี่ยครับ
กับใครอ่ะ อันนี้เนี่ยชิปเนี่ยอยู่ตรงนั้นอันนึงนะชิปอ่ะอยู่บ้านนี้อันนึง
ผมไม่ได้ซื้อสลิงเลย
ใครยิงอะไรอ่ะ
มันอยู่นี่อยู่ข้างหลังไง
รอรอวิ่งมา ไว้ ลุงลุงผมเจ็บหนักลุง เป็นสีเทานะ โดนตรงไหนไม่รู้อะ
Triple kill.
ขอของหน่อย
เข้าด้วย
Wipe out.
ไปมานะระวังด้วย มุมอ่ะ
Dominating.
ยังยังมีตัวอีกนะ
โอ้โห ไม่ไหวว่าเครื่องแหลกจัดเลยว่ะ
ลุงมีโตลองหัวใช่ไหม
วิ่งอย่างสะดุดอะทีเนี้ย
ข้างบนน่ะน่าจะมีตัวอยู่ข้างบนแล้วน่าจะมีเพื่อนเลย
Unstoppable.
ขอของหน่อย
สวยทีมสวย
ไม่มีโทคอนไม่มีซองควงอะไรเลยวะ ไม่เอาละ ไหววะลุงไปนะลุง
ใจ
เกือบไปแล้วทีนี้กำลังกำลังนั่งฟาร์มแบบมันๆเลยอะ
บอกแล้ว ยิงก่อเสียเจ็บขนาดนี้
ผมไม่มีเกาะแล้วเว้ยเกาะไม่มี ยังใครวิ่งอยู่ผมไหม
Killing spree.
กูเพียบ
ใช่ครับผม นั่นแหละ เออ
ตายยังบูม
ตายแล้วตายแล้วหลังกำลังเข้านะ
มาละ ไหนพี่ คิดคิด
ข้างหลังที่เรามาเมื่อกี้บนเขานี่แหละ
บนเขาบนเขา
เรียบ
มีตัวมีตัวอยู่ข้างหน้าเลยกำลังวิ่งเข้าไปเพิ่งลง
เอ้าโห
ซ้ายมาซ้ายมา
ไม่บอลนะ
ระวังนะอยู่ซ้ายมือ
จริงไหม
ตั้งไอ้วอลด้วย
มีขายตัวนึงครับลุง ความมีมีมีความ มีตัวโค้ง
Killing spree.
Killing spree.
เล่นอีกสิบปีได้เหมือนลุงไหมเนี่ย ฮะ
ไอ้สารหล่อลื่น ต้องเจอโถมแล้วอยู่ในบ้านนะข้างหลังลุงป่ะหลังลุงบุญนะ
นั่งจ่อกันอยู่เลย
Dominating.
ถ้าจะขนาดมันก็เอาไปเฮ้ยที่หนึ่งอ่ะ
แล้วครับจะได้เกิดหรือเปล่าแค่นั้นเองประเด็นคือจะได้เกิดหรือเปล่า สุดๆครับเพื่อนสุดๆครับ
จะเล่นไหม เอา เดี๋ยวเอ้าทำไมชุบไม่ได้ เอ้า เหี้ยเอ้ยชุบไม่ได้
โอ้โห
อะไรวะ
โอ้ยเกือบจะลอยแล้วอีกนิดเดียว เป็นเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย โถ จะจะหล่ออยู่แล้วทีเนี้ยจะได้เกิดอยู่แล้ว <laughs> เกือบเกือบจะหล่อแล้วโถไม่น่าแกล้งกันเลย
ให้เอากล่องสุ่มไป
<laughs> แหมยัง ยังมีกระจิกกระใจไปนั่งฟาร์มอีกนะเขาบอกเนี่ย มัน มันอยู่ใกล้กองศพไปอย่างนั้นแหละ เป็นไงครับเจอแบบนี้เดือดพอไหมครับเกมนี้ครับลุงจัดให้เก้าเต็มสิบเลยนะสำหรับความตึงของของเกมนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบ ดูสไตล์การเล่นแบบสายบู๊อย่างลุงหนวดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดกับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกแคนของลุงหนวดทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ